ในแง่ของราคาสินค้านะครับตอนนี้ก็ยังคงขยับขึ้นเป็นเหตุผลทำให้เงินเฟ้อเดือนเมษายนนั้นปรับสูงสุดในรอบ 12 เดือนด้วยครับวันนี้เราจะไปดูมุมมองการปรับตัวของชาวบ้านร้านตลาดกันว่าเขาทำยังไงบ้างในสถานการณ์แบบนี้ติดตามจากรายงานครับ
มะนาวผลไม้ยอดนิยมประจำของครัวไทยปีนี้ขยับแพงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ลูกเล็กแค่นี้ผลละ 10 บาท ผู้ซื้อบางรายบอกว่าได้มีการลดการปรุงแกงที่ใช้มะนาวลง เช่นตำน้ำพริกน้อยครั้งลง ส่วนพืชผักอื่นวันนี้ต่างแห่กันปรับราคา ถั่วฝักยาว กิโลกรัมละ 60 บาท ผักกาดหอม 150 บาท พ่อค้าบอกว่าเกิดจากอากาศร้อนอบอ้าว และหลายพื้นที่แล้ง ยังส่งผลทำให้ไก่ออกไข่น้อยลง ช่วงนี้จึงมีการปรับราคาติดๆกัน ไข่ไก่เบอร์1ฟองละ 4 บาท 50 สตางค์
แพงทุกอย่างแต่ว่ามีมะนาวที่แพงที่สุดค่ะ ปรับตัวก็ เพราะว่า ก็สมมติเราออกนอกบ้านบ่อยๆทานข้าวนอกบ่อยๆเนี่ยก็ประหยัดตรงนี้แล้วก็มาทำเอง
ราคาเนื้อสุกรหน้าเขียงก็ยังคงทะยานขึ้น เนื้อสะโพก 170 บาทต่อกิโลกรัม พ่อค้าตลาดประชานิเวศบอกว่า ราคาสูงสุดในอดีต เกิดขึ้นสมัยปลายรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขณะนั้น 175 บาท ราคาที่แพงขึ้นมาจากต้นทุนโรงชำแหละต่อเนื่องมาจากสุกรในฟาร์ม ต้นทุนค้าปลีกยังพุ่งมาจากส่วนอื่นๆ ทั้งก๊าซหุงต้ม ค่าไฟฟ้า เพราะร้านขายหมูต้องมีตู้แช่ เฉพาะต้นทุนค่าไฟมากกว่า 5,000 บาทต่อเดือน ลูกค้าที่มาซื้อต่างบน และได้มีการปรับตัวซื้อในปริมาณลดน้อยลง
คือหนึ่งรัฐบาลไม่มีนะข้ออ้าง แต่ทีนี้อย่างที่เขาบอกอะ อย่างเขาบอกว่าให้ฟาร์มปล่อยหมูตัวมาราคา เท่านี้ แต่ฟาร์มเขาก็ ปล่อยเกิน อย่างราคาที่เขากำหนดมาเขาบอกให้พวกผมเนี่ย รับหมูซีกกิโลละประมาณ93 บาท แต่หมูซีกจริงๆมาถึงพวกผมเนี่ย95 บาท
มาด้านอาหารสำเร็จรูปกันบ้าง ในส่วนของหมูทอด ขยับราคาขาย 5 บาท เป็น 45 บาทต่อขีด ข้าวแกงบางรายก็ปรับราคาขึ้นแล้ว
อ๋อมันก็ขยับทุกอย่างครับ5 บาท10 บาท3 บาทอะไรพวกนี้ก็ขึ้นนะแต่ขยับนิดนึงหมู นะเพราะว่ามันถ้าแพงเกินไปผมก็ขอขยับอาจจะเป็น5 บาท
หลายคนยังพูดตรงกันด้วยว่า ช่วงนี้ขายของยากขึ้น นอกจากต้นทุนสินค้ามาแพงแล้ว เศรษฐกิจไม่ค่อยดี คนก็ออกมาจับจ่ายน้อยลง จิรพร มรกตจินดา สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน